สวัสดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วน พาพี่น้องมาหาเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าเขาโคเขาป่าเด้อจ้ามาลุ้นกับยายเด้อจ้าหมานบ่หมานก็ติดตามเลยเด้อจ้า หายเจ้า อุ้ยมาเลยเด้อจ้ามาแล้ว มาเลยเด้อจ้า
ดอกจุ่ม
ดอกจู้มันเด้อจ้า สามดอกเฮียงกันเด้อจ้าเด้อ
สามจุ่มสามจุ่มเลยพี่น้อง
หมานหมานหมานเด้อจ้า
จ้าสามจุ่ม
เอาแป้งเด้อจ้า ดอกหนึ่งเด้อจ้าหมานหมาน มาลุ้นกับยายเบิ่งมือนี่ ยายจะพามาหาเห็ดให้หมานหมานเด้อจ้าเด้อ แฟนครับจุสู่คน เป็นกำลังใจให้ยายแน่จ้า ดอกที่สองเด้อจ้าอู้ได้เจออีกแล้วเด้อจ้าดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง
ดอกหนึ่งงามๆเด้อจ้าเห็ดไข่เขียวเด้อจ้า งามงาม
สองดอกนี่พี่น้อง
สองดอกติจ้า
ดู
เออสองดอกเด้อพี่น้องเด้อ
งามๆพี่น้อง
งามงามมามาเก็บไม่ยายเด้อจ้า
สวยๆ
อ๋อเด้อจ้าเก็บเด้อจ้าดอกหนึ่งเด้อจ้างามบ่เท้า
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง งามอยู่
จ้า
ได้อยู่พี่น้อง
พอได้เล่มอยู่เนาะจ้าเนาะ
สวยๆเลย
ให้มันมาในเด้อจ้าเด้อ บ่พวกมาจ้าอุ้ยเพิ่นหลายรถสามคันเด้อจ้า บ่ได้นะเพิ่นเด้อนี่มื้อนี้ ลุ้นกับยายเด้อสิหมานบ่เพิ่นว่าเพิ่นได้แน่อยู่เพิ่นว่า เด้อพี่น้อง
สวยๆงามๆ
เห็ดไข่เขียว โอ้ยหมูเพิ่นมาหลายโผดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เขาหาไปหมดแล้วนี่ มาลุ้นกับยายเบิ่ง ได้พ่อปนก็เอาเนาะจ้าเนาะ เห็ด อันนี้เขาแป้ง นี่โอ้ยพี่น้องนี่สองดอกงามงามมานมาน เฮียงกันเด้อจ้าเด้อ มาเก็บกับยายเด้อมานมาแล้ว สองดอกเฮียงกันเด้อจ้าเห็ดไข่เขียว จ้านี่เห็นบ่โอ้ย หลุดเลย โอ้ย มาหลังเขา จะได้กันเลี่ยมบ่จะเจอเลยเนาะจ้าเนาะ มานมาแล้ว จ้า ดอกจูมงามๆมันเด้อจ้า เห็ดบักอึเด้อจ้าสองดอกก็เลี่ยมเอาไปสะแลเนาะจ้าเนาะ เออ นี่บ่ โอ้ยยังว่าเขาเก็บไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
จุ่ม
หายเท้าหาย หายจุ่ม
นี่
โอ้ย
เจ็ดจุ่มกระดุมมันด้วยพี่น้อง
<laughs> เขาเก็บไปหมดละอันนี้เขาดอกหน่อยเขาบ่พอด้วยจ้าเด้อ
จุ่มนึงพี่น้องเขา
ไป ติดตามตาทองมึงจ้ะ <laughs> เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาก็มาช่วย
มา
ไห
เออ
ตาลายบ่จ้า ยายบ่ได้กด เออจ้า
นี่ด้วยพี่น้อง
เก็บเก็บ ตัวดอกงามดอกไงเขาเก็บไปหมดเนาะเสาเนาะ จ้าจุ่มน้อยเหลือหูเหลือตาเขาเนาะจ้าเนาะ ดอกหนึ่งด้วยจ้างามงาม นี่ด้วยจ้าดอกหนึ่งเหลือหูเหลือตาเขาอีกล่ะ เด้อจ้าเขาบ่เหลือหูเหลือตาเขาก็บ่มาเนาะจ้ามาลุ้นกับยายเบิ่งมื้อนี้จะได้พอปูนบ่นี่เด้อจ้าดอกหนึ่งเห็นบ่จ้า เห็นบ่นี่ อันนี้ปกจังซี่เองเขาบ่เห็นเนาะจ้าเนาะ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าหูหมานมาแล้ว เหลือหูเหลือตาเขา เด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียวงามๆ เออ
เดี๋ยวด้วยพี่น้อง
เออมานมานมานนี่เด้อจ้านี่เด้อเจ้านี่ดอกหนึงเขา นี่เขานี่นี่จุมันเด้อนี่
จุ่มหนึ่งด้วยพี่น้อง
เออเก็บเก็บเก็บ
อืม
เคี่ยวเบิ่งเขาแล้วมันให้ให้จุ่มหนึงอีกเขา
อ่าน้องต้นใหม่
ให้
นี่พี่น้อง
ให้ให้ให้จ้าอู้นี่มันบังจังซี่เองเนาะจ้าเนาะ กระสันเขาไปหมดแล้ว ยังบึบบึบบึบเอาโผดด้วย เฮ็ดเขาแปลงด้วยจ้านี่ นี่ดอกหนึ่งสองดอกด้วยจ้านี่สามดอกเนี่ยกันด้วยจ้าเด้อเพิ่นบ่เอาเฮ็ดกับแป้งใหญ่ก็เล็บไว้ซะแล้ว พอได้แกงเนาะจ้าเนาะ นี่ดอกหนึ่งด้วยจ้า สองดอกด้วยจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ของฉันจ้า งามงาม มานมานเห็ดไข่เขียวด้วยจ้านี่ งามงามเออ มานมาน มาเก็บในยายเด้อ แฟนครับเอ้ย งามงามเด้อจ้าจุ่มหนึ่งเด้อจ้า มานมาแล้ว มาหล่นกับยายเบิ่งมือนี่ เอ้ยเหี่ยงกันสองดอกเด้อจ้าเด้อเห็ดไข่เขียว
สองดอกเฮี้ยงกันเลยพี่น้อง
เออเอาเท่าต้นนี้คอยได้มาอีกดอกหนึ่ง
อือ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอ้ยงามงามเนาะ
โอ้ยังเหนียวออกก่อน
เอาเอาเท้าเอานี่เอาของข่อยเอานี่ดอกหนึ่ง
ยังเหนียวออกก่อนด้วยพี่น้อง อ่า
เออ
งามงามเลยพี่น้อง
งามงามเลยพี่น้องเลย เขาแปลงด้วยจ้าเล่มไปสั่นเลยจ้าเนาะ มันมันฮ้อน ดอกหนึ่งด้วยจ้า อุ้ยเป็นทางเพิ่นเมื่อละ
ดอกนึง
จ้าดอกหนึ่งเห็ดไข่เขียว
พี่ดูพี่น้องเห็นบ่
เออเห็นบ่พี่น้อง
นี่
เห็นบ่พี่น้อง
สองดอกด้วยพี่น้อง
หมานหมานเด้อพี่น้องเด้อยังวะ
คู่คู่กันเลย
เหลือหูเหลือตาเพิ่นเด้อให้เบิ่งเฒ่าให้เบิ่งเจอกันเป็นคู่คู่อุ้ยงัวงามคู่งามจ้ะน้อง
โอ้ โอ้สองดอก
เออเจออีกแล้วจ้าดอกจุ่มงามเนาะเฒ่าเนาะกำลังไปสาวเนาะให้เบิ่งเฒ่า
ดอกจู้มันด้วยพี่น้อง ดู
มือบังมือบังเออ
ดูพี่น้องดู
งามงามเด้อเฒ่า
กำลังงามๆพี่ด้วยพี่น้องดอกนี้
เห็นบ่จ้าดอกหนึ่ง
ดอกจู้มันด้วยพี่น้อง
ดอกจุ่มงามๆเด้อจ้าเด้อเฮ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
สองดอกแล้วเนาะเออเห็นเห็น ไงงามๆดอกจุ่มเฮี้ยงกันสองดอกเด้อจ้าหมานมาแล้ว คนยางสาๆไปทะเลเจ้าจังสิหมาน เด้อจ้าจุ่มจุ่มช่วยๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็ด อืม เห็นบ่นี่ เห็ดขาวดินเล่มไปซะเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาดีเด้อจ้าเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ยเดี๋ยวสิได้พ่อปนบ่พ่อปนดอกเนาะพี่น้องเอ้ย ยายก็มาหาเผาเผาอยู่เดี๋ยวไปธุระ เด้อพี่น้องอุ้ยมานี่อุ้ยพ่ออยู่นี่ดอกใหญ่ๆดอกงามๆเด้อจ้าเด้อ เออมานมาน สิได้พ่อปนบ่ดอก มาหาเผาเผา
พ่ออยู่ดอกพี่น้องปนน่ะ
นะให้เบิ่งจ้าให้เบิ่ง
เออ ฟังพ่อปนพ่อโพดอกปนนี่
โอ้เดี๋ยวพ่อปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาไปเรื่อยๆเท้า เดี๋ยวไปธุระช่วงเที่ยงเด้อจ้าเด้อ มันก็สู้ไป เป็นกำลังใจให้ยาย ให้เด้อจ้า รักนะจุบจุบสาวห่อนบ่ ห่อนเนอมื้อนี้โอ้แดดก็ห่อนแห้งไหมพี่น้องไหม สองโมงล่ะ มาหอดสองโมงกว่าๆนี่แหละจ้า เฮ็ดข้าวแป้งดอกงามๆเด้อจ้า จุ่มจากปลาดุมเด้อพี่น้องนี่สองจุ่มเฮียงกันเด้อจ้า <laughs> มาเก็บกับยายเด้อ มาลุ้นกับยายเบิ่ง นั่นได้ดอกหนึ่งเห็นบ่พี่น้องแม่นบ่จ้า เห็นบ่พี่น้องดอกหนึ่ง เบิ่งเห็นหูบ่เห็นหูบ่ เห็นหูบ่ล่ะพี่น้อง ไหนล่ะพี่จังยายเห็นดอกหนึ่งอยู่โอ้ยนี่ อยู่นี่เด้แม่นอยู่เด้อจ้า ดอกหนึ่ง ดอกจู้มัน กำลังงามๆ ดอกบานมันเข้าไปหมด <laughs> โอ้ยสองกันจุว่าเด้อจ้าเด้อคอยพอ นี่เด้อแม่นดอกหนึ่งบ่จ้านี่ โอ้ยโอ้ย ขาค่ะ ขาค่ะแล้วเขาขาค่ะเลย แม่นบ่นอนพี่น้องเอ้ย โอ้แม่นอยู่จ้าจ้าเด้อเห็นบ่นี่เห็นบ่แม่นแม่นแม่น ดอกหนึ่งเด้อจ้า ดอกจู้มัน เด้อจ้า งามอยู่ มาเก็บก็ย้ายได้เลยมื้อนี้บ่พี่น้องเห็ดไข่เขียวดอกหนึ่งจ้า ดอกงามๆมาเก็บกับยายเลยเด้อแพทย์ครับจุผู้จุคนจ้า <laughs> หลงติเท่า
โอ้ยมันมาพอดอกเขา
นะ นี่เอาเอานี่ดอกหนึ่ง คน บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
หรือจะเหนื่อยแค่ไหน จะหนักแค่ไหนก็มีแรงสู้
จุ่มหนึ่งว่างกระตานะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนี่จุ่มหนึ่งเด้อจ้าเด้อตาทองเห็นไหวเด้อจ้านี่ ดอกจุ่มงามๆมันเด้อจ้าเด้อ เด็กก็สู้กันไปเด้อจ้า เห็นหยังตาทอง หายจ้าหาย
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เห็ดไข่ยาย
ไข่เขียวเด้อพี่น้อง
มาแล้วเฮ้ยเห็ดไข่คู่หนึ่งเลย
คู่หนึ่งเลย ภาพนิ่งนะพี่น้อง
ภาพนิ่งนะ
เอออยากได้ค่าภาพนิ่งนะ
<laughs> จ้า ภาพนิ่งก็งามเลยเนาะนี่
จ้า
เก็บเก็บเสาเก็บบัดนี้ เท่าไห
นี่เด้อพี่น้อง
โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่ง
เห็นบ่เฮ้ยไข่เขียวงามๆเลยพี่น้อง
นี่ นี่กระดุมหนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม เจ้าเก็บเก็บ
สวยๆเลยพี่น้อง
สวยๆเลยจ้า มามาเก็บกับยายสุผู้สุคน
ดอกกระดุมมัน
เออมาหลุนกับยายจะได้พ่อแก่จะได้เจ็บกับตาบ่มึงนี่จ้าคนหลายเอาโพด หนึ่งเด้อจ้าอุ้ยสองจุ่ม
ที่สองจุ่มด้วย
นี่หน่อยจังสีเก้าเลยจ้าคันเฮาบ่เอาเพิ่นก็เอาคือเก่าเนาะจ้าเนาะ นี่แม่นบ่ นะ ดอกหนึ่งอีกเด้อจ้าเด้อดอกสวยๆงามๆดอกจุ่มเด้อจ้าเห็ดไข่เขียวเด้อจ้า งามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ มาเอามาเอาไปปนกับยายเด้อเด้อมาเอาในยายไปปนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายออกมาหาเห็ดมาเอาไปปนเด้อจ้าเด้อแฟนคลับทุกผู้ทุกคน ได้พ่อเดี๋ยวปนดูเนาะจ้าเนาะเห็นบ่จ้า ได้พ่อเดี๋ยวปนอยู่ดอกเนาะมื้อนี้มามาเอาไปปนเด้อ อีกดอกหนึ่งเลยเด้อจ้า เห็ดหน้าหมอกเด้อจ้าเนี่ยเบิ่งเนาะมันออกงามอยู่เนาะจ้าเนาะ เพิ่นออกงามๆให้เฮ้ย งามดีอยู่บ้านๆแตกละแหงเลยจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้า เอาเด้อเอาเจ้าง่ายๆนี่เด้อดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียวเด้อจ้ามานมาน
โอ้พี่น้อง
มามาปอนมือมาเก็บในใจเด้อเห็ดโพน หรือเห็ดไข่เขียว
ไข่เขียวด้วยพี่น้อง
ให้เบิ่งเจ้าให้เบิ่งเอองามเนาะหายไป หายติดตามไปอยู่ได้บ่มึงได้พอมึงได้เท่าไห หายดอกหนึ่งหาย
นี่ห้องที่สามดอกพี่น้อง
สามดอกนะ
สามดอกเลย
หายหายหาย
บ่เอาน้อยดอก
หายเท่าหายอุ้ยหอมไหมเท่า ถือกินหอมเลยพี่น้อง
สามสี่ดอก
หายหาย หายจ้าหาย
เอาดอกสี่ต้น
หายจ้าหาย
ดอกจุ่มก่อนพี่น้อง
เอาดอกจุ่มกันนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จอกจุ่มหนึ่งเด้อจ้า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ป้อนมือมาเก็บไม่ยายเด้อ
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง
เก็บเก็บ เออเก็บรัวๆไปเลยมือนี่ ให้เขาให้ให้เออ
อืม
งามเนาะให้ ไปทางไหน
เสียงไฟกรอบแกรก
นะให้
อ๋อก่อนหินเนาะ
เอาขันเห็นเอา
สามดอกอ่ะ
เอาให้
อ๋อก่อนหินโอ้ยหักหมดโอ้ยต่อหน้ากู
ให้ โอ้โห ผีเด้
ต่อหน้ากู
โอ้ยนี่เด้ โอ้ยห้อยผู้ใดเหยียบมานี่ ห้อยคนเหยียบได้เท่านี่มาเปิดเบิ้ง
อีเหยียบกับอีโปม
นะ เอาเอา หาสิดี
เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ยนี่สีดอกนะเจ้าเปิดเปิด
กับอีโปมกับอีโปมมันดู
เปิดเปิดเปิดก่อนนี่เปิดเบิ้ง
ตัวนี้มันอันนี้แล้ว
เนี่ยก็เก็บเล่มไป
เก็บด้วยพี่น้อง
มันก็ดอกนิดหน่อยยังเสียเลยเนาะจ้าเนาะ
เฮ็ดนาแรงมาจังซี่เลยเด้
อืมเฮ็ดนาเหลียง เอาเอาพอได้อยู่เท่าพอได้อยู่ มามาเก็บไม่ได้เด้อ ขอยว่าจะห้อยเขาเหยียบเออมามาแล้ว
โปมมันดุด
นะ <laughs> เสียงเสียง
ข้อเห็ด
นกว่าจะเสียงคนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวแป้ง ดอกหนึ่งก็เล่มไปเนาะพี่น้อง แข็งเฮ็ดเอแตะเลยไหมพี่น้อง ดอกงามดอกสวยนำ พี่น้องเฮ็ดข้าวแป้ง โอ้ย แดดมาส่องเนาะพี่น้องเนาะเก็บเก็บ นี่งามคือเก่า หอนเมื่อย สู้เยี่ยม ของข้าวแป้งด้วยจ้าดอกงามๆเล่มไปใส่แล้ว ได้ยินเจยว่าได้หลายอยู่ เพิ่นไปโขกเจ้าของ ไห้
มาดอกนี้
เอาเก็บเอาเก็บเขาแป้งก็เล่มไปพอได้แกงไป
เก็บกระแป้งด้วยพี่น้อง
จ้างามงาม ด้วยจ้าเฮ็ดข้าวแป้ง เก็บสลับกันอยู่จังซี่เลยจ้าเก็บเฮ็ดโพดแล้วก็มาเล่มเฮ็ดข้าวแป้งเฮินตัวเนาะเฒ่า
สวยๆ
สวยๆงามๆข้าวแป้งคือเห็ด ดินด้วยจ้า ข้าวแป้งด้วยจ้าดอกหนึ่ง นี่ด้วยจ้าดอกหนึ่งไกลๆกันเลยด้วยจ้า เล่มไปซะแล้วเนาะจ้าเนาะนี่นี่ ได้ยินเสียงคนแล้วก็ลือละอะอยู่พี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดคนหลายหลายเขาออกไปออกหนึ่งเลยจ้า อืม นี่ก็มาหาเห็ดเนี่ยนี่ได้อยู่ปน เจเตพ่วงเขามานะจ้า พนอยู่ศรีสะเกษ จ้าเพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่าเพิ่นมาหาเห็ดหาโกนิโปมแล้ววะ <laughs> จ้า หายเจ้า โอ้เพิ่นพอเห็ด หาย พ่อได้ปนอยู่เด้อจ้าเด้อ เราว่าเราอยู่ศรีสะเกษเรามาหาโกนิโปม จ้าตัวนี้ยาย มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดในยายเด้อเห็ดไข่ <laughs> เห็ดไข่เขียวเด้อจ้างามงามเด้อจ้านี่ จ้าดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า เฮ้ยบ่เห็ดไข่เขียวเด้อจ้าคันบ่ รีแบบนี้ ก็เลยยายสิบ่ได้เนาะนี่ มันหกแห้งเนาะจ้าเนาะนี่ นี่หมู่เพิ่นมาแนมบ่เห็นหงเด้อจ้ายายพอแล้วจ้าสองดอกเฮียงกันเด้อจ้า นี่จุ่มหนึ่งเด้อจ้า เห็นบ่จ้า มามามา รุ่นงาโอ้ยคนเขา แต่ก็วุ่นวุ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมันมัน เห็นบ่จ้าสองดอกใหญ่ พอเฮียงกันอยู่เนาะ มาแล้วมาแล้ว สองดอกงามงาม นี่จ้า ยายยางหิมหนทางเด้อจ้า พ่อเห็ดไข่ขาวเด้อจ้าเห็นบ่ นี่จุ่มงามๆเลยเด้อจ้า เห็ดไข่เขียวไหมล่ะ เออมัน อยู่ในหิมทางเด้อจ้าเด้อ ยายก็คอยสิเล็บในหิมทางสิเลยจ้า บังบ่จ้าบังบ่ มันเก็บเลยเลยจ้า จ้า อุ้ยงามงามได้เท่าขออยู่ในหิมหนทางเด้อเจ้ามันเด้อ มามา พี่หิมหนทางไอ้หมู่เขาจะไปทางไหนจ้าหิมปลามันนี่เด้อจ้านี่ เห็นบ่จ้า เอาเท้าเอา เอา เอาเจ้าเอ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 อ เอานี่ก็ได้สามดอกเห็นบ่ จะดอกงามๆมาจากทางไหนล่ะ
โอ้มาแต่ทางในพี่น้อง
ปุ่นเขาไปปุ่นหาไปปุ่นนี่
สิเลาะไปพี่สิไป
ไปเรื่อยๆเลย ถ้าเจ้าของรถเพิ่นเนาะจ้าเนาะ หมานบ่หมานกะ ติดตามยายได้เลยจ้า จะได้ก็ได้พ่อปนแล้วเนาะจ้าเนาะรักนะจุ๊บจุ๊บ จ้า จ้าเอาเห็ดข้าวแป้งก่อนเท่ากำลังเก็บเห็ดข้าวแป้งเล่มก่อน นี่ดอกหนึ่งสองดอกแล้วเด้อจ้า น่าจ้า มาเด้อจ้าเห็ดข้าวแป้งเด้อเห็ด เห็นบ่จ้าจุ่มเห็ดโพน น้อยๆเล่มแต่แถวหนทางเลยจ้าบ่หันไปใกล้เด้อจ้า บอกจ้าเห็ดไข่เขียวจุ่มน้อยๆเด้อจ้า เล่มงามเห็นเนาะพี่น้องเนาะงามงาม สองดอกสามดอกเฮียงกันเด้อจ้า เฮ้ยดอกงามเนาะพี่น้องเนาะหมานหมานหมาน เด้อจ้าจุ่มเจ้ากระดุมนี่ก็เอาเลยเนาะจ้าคันบ่เอาก็เพิ่นก็เอาหมดเนาะจ้าเนาะ จ้า เสียงรถเพิ่นเขามาอีกล่ะ นี่เด้อจ้าเห็ดข้าวแป้ง เรียกมาเห็ดข้าวแป้งก่อน เห็ดโพดแน่เห็ดข้าวแป้งแน่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า พออีแล้วเด้อจ้าหรือเห็ดดิน สองดอกสามดอกเงียงกันเด้อจ้า นี่ดอกหนึ่งจ้า เนี่ยเห็นยายเก็บบ่ นี่จ้าดอกหนึ่งสองดอกแล้วเด้อจ้าสามดอกแล้วเด้อจ้าอู้ มุนเมิดยายเก็บมือเดียว จ้ากำลังจุ่ม ก็มีเด้อจ้าเห็นบ่จ้าจุ่มหนึ่งจ้า เห็นบ่นี่ นี่จุ่มมันเด้อจ้านี่เออ จุ่มมากๆมัน เออ เห็นบ่จ้านี่โอ้มือ นี่พอได้เล่มได้แกงอยู่เนาะจ้าเนาะ ให้เท้าพ่ออยู่ที่เท้า
อ๋อ พี่น้อง
แดดฮ้อนบ่เท้า
บ่อยู่น้องผมอยู่พี่น้อง
อุ้ยจะท้องพ่อดอกใหญ่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
สวยๆเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน ยังบ่เห็นอยู่ เห็นบ่พี่น้องน่ะ เก็บเจ้าเก็บสอง
เก็บกระดุมก่อน
สองจุ่มสามจุ่มเด้อจ้าเด้อ
เด้อหามาตัวพี่ตัวพี่น้องกระดุม
อือหือ งามงามนี่ดอกนี่ก็งามเถอะ โอ้ยเป็นสาวเป็นแสเลยกำลังแต่
เก็บดอกนี่ก็งามกว่าหมู่เลยพี่น้อง
หน้าหักที่เนาะเถาเนาะนี่เออดอกนี่
ปูปูเลยพี่น้อง
เอองาม
สวยๆ
หน้าหักเลยเนาะ อยู่ทุ่งพูดมันจุอยู่ทุ่งโพนจุ่มหน่อยๆเด้อจ้าเด้อนี่ เล่มไปใส่แล้วเนาะหอม จ้าอยู่บ้านไหนล่ะจ้า เจ้าอยู่บ้านไหน
บ้านนั้น ป้าเข็งค่ะ
วัดพระเข็ง ยายบ่หูวัดพระเข็งเด้อจ้าเจ้าหมานบ่จ้า
โบค่ะ หนูมาหาที่โปม
เออมาจากคนล่ะ
มาสามคน
โอ้
มาหาพี่น้อง
โอ้มาพี่น้องอยู่บ้านไหนนี่
พี่น้องอยู่นี่แหละค่ะบ้านนี้
เจ้ ได้หลายหือย่างจ้า
แค่นี้สามโต้เขามาค่ะ
<laughs> หมานหมานเด้อจ้า <laughs> อ้ามเพิ่นมาหาเห็ดจ้า เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านนั่นนี่เพิ่นว่า อยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่า รถบักอย่างงามๆเลย นี่อีกละให้เบิ่งจ้า
นี่โอ้ยหนึ่งยาย
โอ้ยผมมันโลกกระโพดคอยบุก้นดอก ให้เบิ่ง รถงามเนาะมาหาเห็ด
โอ้เนี่ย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 
เออให้เบิ่งอู้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวอู้ <laughs> กดไปเรื่อยๆซะเลยให้มันมันเด้อจ้าเด้อ
จ้า
จ้ารถงามเนาะไปหาเห็ดเนาะ <laughs> คันบ่หาก็บ่ได้กินเนาะยายเนาะ เออนี่แหละอันอีสานบ้านเฮาก็ต้องหาจังซี่แหละเนาะ แม่นบ่ป้านั่นเขาก็ ติอีสานเนาะ <laughs> หายให้อีสานโอ้
เขาก็จะลงมาโลละห้าบาท
โอ้เขาก็สิลงมาโลละห้าบาทเซ็ตแท้แหละ
ย่างก็ป้ามขึ้นมึงเลย
เอออุ้ยจุ่ม
สามจุ่มเด้อพี่น้อง
สองจุ่มเด้อจ้า
สามจุ่ม
สามจุ่มไกลๆกันเด้อจ้านี่จุ่มหนึ่งเก็บตัวนี้ก่อนจ้า
เจ็บจุ่มนี่นี่ก่อนพี่น้อง
เอองามงาม
เออสวยสวย
สวยสวย
นี่เด้อพี่น้อง
นี่เด้อจ้าสองจุ่มมือ
เออสวยสวย นี่เด้อจุ่มนี่เด้อพี่น้อง
อู้ อุ้ย อุ้ยสี่จุ่มตัวเท่านี่
เออสี่ผู้แล้วนี่
สี่หาจุ่มตัวนี้อุ้ยงามงามเนาะเท่าเนาะอู้นี่เกินพ่อปนละได้จ้านี่
เห็นบ่นี่ สวยบ่พี่น้อง
สวยสวยเดี๋ยวพ่อปนละได้สำนี่เนาะ อุ้ยหมานหมานแล้ว ให้เบิ่งเจ้าให้เบิ่ง
มันแม่นดอก มันแม่นดอกบานเต็มกระตาเลยพี่น้อง
โอ้ขนดอกบานเต็มกับตาเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ บ่จ้านี่ อุ้ยเขาเขี่ยมุนมืด เห็นบ่จ้า เห็ดไข่เขียวด้วยจ้านี่ อู้ใช่ไหมมันหลีดีสั่ง เนาะจ้าเนาะนี่ อุ้ยยายว่าเต็มจุ่มเห็ดเด้อจ้าเด้อนี่ นี่บอกสันเด้อจ้ากินได้เด้อจ้า กินได้บอกสันหน่วยงามงามเด้อจ้ายายจะเอาไปกินให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดหยังตัวนี้ อู้เห็ดบักอื้อตัวนี่นี่เห็ดบักอื้อเด้อจ้านี่พอละ
บ่ทันได้ดอกบ่ได้ล้าง
จ้า บอกสันเด้อจ้าตาทองกินไปล้างก่อน
ไปล้างก่อนเด้อพี่น้องค่อยสิกิน
<laughs> ตาทองมือนี้เมื่อยเด้อจ้า <laughs> ไปไปถ่ายอยู่รถเด้อก่อนจะหาถ่า
บ่เมื่อยขาแม่พี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้ว
<laughs> สู้เยี่ยมเจ้าสู้เยี่ยมโอ้ยมันบ่หิวจะได้เนาะจ้าตั้ง สิบโมงบ่แห้งถ้าได้กินข้าวง่ายอยู่จ้าเอ้ย หาเบิ่งคักๆเบิ่งห้องดอกหนึ่ง กำลังจูมเฮ้ยงามงาม นี่เด้อพี่น้องดอกหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ดอกงามงามเลยพี่น้อง เฮ้ยไก่ไก่กระเด็กเห็นบ่ ดอกงามบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ อุ้ยนี่เด้อพี่น้องเห็นบ่นี่เด้อดอกหนึ่งลมบลองงองอีกแล้วจ้ามานมาน เฮ้ย แปลกหนทางเด้อจ้างงเงมาหารถนี่ เห็นบ่สวยๆเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่งามเนาะ เฮ้ยงามงาม ได้ยายเด้อนี่ดอกนี่ อุ้ยดอกงาม ขันสิพ่อขันสิเป็นของเฮาก็เป็นของเฮาอยู่บ้านยังคำเด้อจ้า เพิ่นมากลเพิ่นก่ายไปหมดแล้วเพิ่นมาหาเห็ดคือกันอู้ย ดอกไงดอกงาม มามามาปอนมือมาเก็บในยายเด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียวงามงาม เด้อจ้า เห็ดเขาแปลงเด้อจ้าเลี่ยมไป ปาดใหญ่พ่อดอกงามดอกไงเนาะจ้าเนาะ จ้าตาทองหิวแห้ง ตาทองกินหยังไรเท้า
บักสันพี่น้องนี่นี่แกงต้นใน
บอกสันตัวที่ยายเก็บมาเลยดิ
ต้นในมันเด้อพี่น้อง
นี่นี่ตาทอง
อืม
อือ เฮ้ยจิ้ม
สิกินสิกินให้เบิ่งเลยพี่น้องจิ้มน้ำพริกปลาแดก
เออ
น้ำปลาร้า
เอา เออ กินได้อยุเห็นหน่วยเดียวไม่เท่าเขาเก็บมาถิ่มไว้บ่วะ ต้นมันอยู่บางแรกเขามันต้นแล้วหลายๆนะ โอ้ยยายสิเก็บไปกินบางอย่างคักเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ย่างแซ่บเลยนะพี่น้อง
อืม เออตัวยก็
เจ้า
เออ เออ <laughs>
แจ๋วเลยพี่น้อง
แซ่บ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  มาแซ่บในกันเด้อจ้าเด้อ ได้พ่อกินพ่ออยากอยู่เนาะจ้าเนาะเดี๋ยวสิไปจบคลิปอยู่เฮือนเด้อจ้าได้แต่เฮ็ดไข่เขียวเด้อจ้าเด้อนี่
กินข้าวแล้วก็ฮอดเฮือน
เออเด้อจ้าจ้าสิไปทำธุระ ธุระ หมู่เพิ่นสิมาหาอีกเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสิมาหาอีกเลยเด้อจ้าเด้อสิไปทำธุระเพิ่นนัด ว่า สิบสองโมงเด้อจ้าเด้อ แค่นี้แหละจ้า จ้าจะเอาไปอ่างอยู่เฮือนน้ำอีก ใส่กะ ใส่พระถาดเนาะจ้าเนาะ นี่พ่อกินพ่ออยากพ่อปนอยู่เนาะจ้าเนาะมีแต่เห็ดไข่เขียว ใหญ่ๆงามๆเลยจ้าเด้อผสมกันกับเห็ดข้าวแป้งเด้อจ้า ปาดยายอาจ อุ้ยกับ
ไปหอดใส่ โซนนี้ดอก
ตาเพ่งสายหล่ออุ
ดอนนั่น ดอนนั่นยางว่าท่านเหมิดอยู่
ด้อนข้างทางนะ
ย
เออ
ปาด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 ยายอาจก็ได้เต็มก็ตาเด้อจ้ายายก็ได้
ยังยางว่าท่านอ่อนเลย
พอกินพออยากอยู่ยายก็เกือบเต็มคือกันเลยเนาะจ้าเนาะมีแต่ดอกจุ้มๆงามๆคือกันเลยจ้า
มันก็จิเอาตอนนี้เด้ หาตอนนี้ก็ข้างทางก็ลุกมานี่หน่อยโพดคือกันกัน้ได้
เอ ยปาดปาดปาดมาเด้อมาเอากับ
กันบ้านมื้อนี้ ขนาดเขามาแต่มือแต่แต่ยังมีดอกบานเนาะ
ยายอาจครับตาเพ่งสายรอเด้อจ้าเด้อพุ่นเขาไปทางในยายไปเด้อเขาไปทางใน ยายได้ซ้ำนั้นยายก็พอใจแล้วเนาะยายอาจเนาะ
อีมันคนโกอีโปมเห็นบ่
อืม
อีมันคนอีโปมเห็นบ่
จ้า
มันบ่ได้ว่ามันบ่ได้บ่
เดี๋ยวยายจะเอาไปใส่กระจาดไว้ เด้อจ้าเด้อนี่เนาะจ้าเนาะนี่ได้พระถาดหนึ่งอยู่เด้อจ้ามีแต่เห็ดไข่เด้อจ้าจุ้มงามๆเด้อจ้าเด้อนี่ เด้อจ้าเด้องามเนาะจ้าเนาะมาเอาในยายเด้อจ้าเด้อ ยายจบคลิปไปแล้วหางยายเอามาอ่าง เอามาใส่กระจาดเด้อจ้าเด้อ คันสอบคลิปยายคลิปนี้ให้กำลังใจ ยายเนี่ยเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า ยายคนเว้าลงหน้าลงหลังก็จะถือสมถือสายายดอกจ้ารักนะจุบจุบสวัสดีจ้า